สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้จอยทำก๋วยจั๊บกินเพื่อนๆนะจอยได้ทำทุกอย่างต้มน้ำซุปน้ำซุปแล้วจ้ะนะ จอยก็ทำน้ำซุปแบบน้ำซุปพะโล้จ้ะนะ กินก๋วยจั๊บน้ำข้นจ้ะ ใส่ไอ้นี่จะใส่เป็ดเป็ดที่เหลือนะ อันนี้กำลังต้มไอ้นี่อยู่ ต้มต้มเส้นอยู่จ้ะเส้นแบบแห้งจ้ะเนาะจอยซื้อเส้นแห้งมาแล้วตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วจ้ะนะเส้นแห้งแล้วเราก็มาต้มจะต้มต้มประมาณนานหน่อยจ้ะเพราะว่าเส้นเขาแข็งมากเพื่อนๆนะ จอยก็ได้ เจียวกากหมูแล้วจ้ะนี่นี่กากหมูใส่กระเทียมจ้ะนะ หนังหมูที่มันเหลือนั่นแหละ จอยก็เอามาเจียวจ้ะนะแล้วก็ ทำหมูคล้ายๆหมูกรอบแต่เอามาอบเอาเพื่อนๆนะไม่มันก็ไม่ฟูไม่อะไรหรอกมันก็กรอบอยู่จ้ะนะเอาหมูอบเอาแล้วก็เป็ดที่เหลือจ้ะ อันนี้ไข่พะโล้จ้ะนะจอยต้มเมื่อเช้านะ ไข่พะโล้ผักที่มีก็ผักไอ้นี่จ้ะ กวางตุ้ง ต้นหอมจอยไม่มีจอยก็จะใส่แต่ไอ้ขึ้นช่ายจ้ะนะใบขึ้นช่ายซอยแล้วก็ ไอ้นี่จ้ะ ถั่วงอกคิดนานจะคิดนานนะ อันนี้ กากหมูที่จอยเจียวจ้ะนะ เจียวใส่ไอ้ กระเทียมจ้ะ ส่วนนี่ก็ หมูจะคล้ายๆหมูกรอบนะเพื่อนๆนะเนี่ย นะมันแผ่นไม่ใหญ่แฟนจอยไปซื้อแบบที่เขา หั่นสำเร็จรูปมาแล้วไง เป็ดที่เหลือจ้ะนะ เป็ดที่เหลือที่ซื้อมากิน กับลูกๆกับแฟนนั่นแหละ อันนี้เส้นจ้ะ อันนี้เส้น จอยต้องต้มสองน้ำจ้ะต้มไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้มันม้วนติดกันเพื่อนๆจอยก็ต้องออกออกมาเท มาเทแยก ให้เป็นตัวใครตัวมันจ้ะนะให้เป็นเส้นใคร เส้นมัน แล้วก็มาต้มน้ำที่สองนี่คือต้มให้แบบนิ่มเลยจ้ะ นี่ประมาณนี้ นี่ก็คือน้ำซุปจ้ะน้ำซุปน้ำข้นเนาะจอยก็ใช้ผงพะโล้ทำจ้ะอันนี้ซี่โครงเป็ดนะเพื่อนๆนะที่เหลือนั่นแหละจ้ะที่จอยหั่นเสร็จก็ซี่โครงเป็ดตุ๋นเนาะ ก็ น้ำเข้มข้นจ้ะ จอยชอบน้ำข้นจอยไม่ชอบน้ำใสนะเพื่อนๆนะก๋วยจั๊บ ก็จะ ใส่ไอ้นี่หัวไชเท้าลงไปด้วยจ้ะเนี่ย เนี่ยจ้ะ ทำกินแบบง่ายๆจ้ะนะ ไม่ทิ้งจ้ะ ถ้าเหลืออย่างนี้จอยก็มาทำต้มจับฉ่ายได้จ้ะถ้าน้ำซุปเหลือก็ทำต้มจับฉ่ายได้นะเพื่อนๆนะ หั่นหมูจ้ะ มันก็จะกรอบนี่แหละจ้ะแข็งกรอบๆนี่แหละ เพียนดีเขาไปซื้อแบบว่าเขาหั่นมาแล้วเพื่อนๆหั่นมาเขาหั่นไม่หนาไง นะมันก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ พะโล้นี่แหละจ้ะ ไข่พะโล้ ก๋วยจั๊บเขาต้องมีไข่เนาะ มีไข่ มีเครื่องใน เครื่องในหมูอะจ้ะ นะแต่จอย ไม่ไม่มีเครื่องในจ้ะก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ไม่มีก็ไม่ต้องต้องใส่ก็ใส่เท่าที่เรามีนั่นแหละจ้ะนะ นี่ประมาณนี้ ผ่าไว้จ้ะ นี่ประมาณนี้ นี่จ้ะก๋วยจั๊บเดี๋ยวมากินกันเลยจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า สวัสดีรอบที่สองจ้ะ มา มากินกันจ้าก๋วยจั๊บ นี่ ลูกๆกับสามีไม่อยู่นะเพื่อนนะ ไปบ้านแม่แม่ย่า แอนดี้เขาพาลูกไปธุระที่บ้าน บ้านแม่เขาเพื่อนๆนะ จอยไม่ได้ไปจ้ะจอยเหนื่อย จอยก็เลยอยู่บ้านเนี่ยจ้ะ เกียจขึ้นรถช่วงนี้รถติด มาจ้ะกินก๋วยจั๊บกัน ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บน้ำข้นจ้ะ นี่ ทำแบบไอ้นี่จ้ะทำแบบว่าน้ำพะโล้อะจ้ะนะ มันก็จะมีรสชาติ ออกหวานๆนิดๆอยู่แล้วจ้ะจอยทำพะโล้จอยไม่ได้ทำหวานมากนะเพื่อนๆนะ จอยไม่ปรุงเครื่องปรุงรสจัดจ้านมาก ปรุงกำลังพอดีจ้ะ เผ็ดมากเปรี้ยวมากก็ไม่ไหวจ้ะ เสียงรถติดจ้ะ ไอ้นี่ มันมีคอนเสิร์ตที่ลีดที่ก่อนถึงลีดอ่ะ ทีเนี้ยรถเขา จะเข้าตรงนั้นไม่ได้แล้วผ่านมาทางนี้ไม่ได้เขาก็เลยแบบว่าอ้อมกันโอ้ยมันพันปวดหัวอยู่ ช่วงนี้ บนมอเตอร์เวย์ก็อุบัติเหตุเยอะจ้ะ ชอบแบบน้ำข้นๆจ้ะ ถ้ามีพวกเครื่องในใส่ด้วยก็อร่อยจ้ะเนาะแถวบ้านเราเนี่ย มีเจ้าหนึ่งเนาะสมัยก่อนแม่จอยพาไปกินที่ปากช่องเพื่อนๆตลาดสดปากช่องอ่ะนะ มันจะมีร้านตรงนึงอยู่ในหัวอยู่กลางๆตลาดนั่นแหละแต่อยู่ในหัวมุมมันเนาะสมัยก่อนตอนเป็นเด็กอ่ะ ก็ก็จะมีร้านเนี่ยขายแม่ก็จะพาแวะกินตลอดมันจะมีน้ำข้นกับน้ำใสไงจอยก็จะกินแต่น้ำข้นจ้ะ แล้วเขาก็จะมีเครื่องในพวกตับพวกไส้พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆเนาะใส่ให้เราด้วย จอยใส่เป็ดที่เหลือจ้ะนะเป็ดแล้วก็หมูสามชั้นอบจ้ะ แคบหมูทำเองจ้ะซื้อซื้อหมูมาทีนี้เราแล่เอาแต่เนื้อ มันก็จะมีพวกหนังติดมันอ่ะจอยก็เอามาทำแคบหมูจ้ะเจียวใส่กระเทียมจ้ะ พ่อใหญ่อันนี้ยังไม่เคยกินนะไอ้ก๋วยจั๊บเนี่ยจ้ะ เขาจะถ้ากินแล้วกินก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยจะไม่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวลุงก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาไม่เคยกินเขาไม่กินไงพวกนี้เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยหรอกคือเขาไม่กินอย่างนั้นเขาจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดา ก๋วยจั๊บเขาไม่กินแต่มันไม่ใช่เส้นยาวเขาเลยไม่กินเพื่อนๆ ตอนแอนดี้จะกินจอยต้องเอาเอาเส้นหมี่ไม่เอาเส้นหมี่ก็ เส้นไอ้เนี่ยเส้นผัดไทยเส้นจันทร์จ้ะมามาลวกน้ำเนาะ ทำให้เขา มันมีเส้นอยู่แล้วจ้ะนะเส้นจอยเก็บซื้อไปเก็บแบบเพื่อนๆซื้อมาไว้ทำผัดไทยไงก็ใช้เส้นนั้นมันเหนียวนุ่มดีไง วันนั้นก็ ไปรีดกับพี่ทรายก็จอยก็ไปกินมาจ้ะนะก๋วยจั๊บ ก็อร่อยดีจ้ะนะ พวกเมนูน้ำน้ำพวกเมนูก๋วยตุ้งก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยอยู่จ้ะนะ เมนูอย่างอื่นจอยไม่อยากไปสั่งจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแบบมันไม่ถูกใจเรา เพราะเมนูอย่างอื่นเขาทำสไตล์ฝรั่งไง ซดน้ำร้อนๆนี่มีแรงจ้ะ ไม่ร้อนๆแล้วอุ่นๆเนี่ยจ้ะมีแรง พี่อันเดกับลูกๆก็ชอบกินแคบหมูแบบนี้จ้ะ ถ้าจอยเจียวเองอย่างเงี้ยเขาชอบกินมันไม่เค็มไงเพื่อนๆนี่มา มากินด้วยกันจ้ะทุกคน ผักก็ใส่ตามมีตามเกิดนั่นแหละมันก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ถ้าน้ำข้นๆเอ้น้ำน้ำใสๆเนาะมันเหนียวๆไงไม่รู้ สมัยก่อนคิดถึงแม่ ช่วงที่หน้าเก็บเกี่ยวข้าวโพดเนาะ สีข้าวโพดเสร็จก็เอาข้าวโพดไปขายได้เงินจากเถ้าแก่มาก็พาลูกแวะกินพวกไอ้ตรงก๋วยเตี๋ยว ซื้อของเล่นให้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยคิดถึงสมัยก่อน พูดถึงของเล่นแกไม่ซื้อให้หรอกพูดผิดแกซื้อเสื้อผ้าให้ซื้อแบบพวกกางเกงวอร์มอย่างเงี้ย เสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ไม่งั้นก็ซื้อกางเกงสมัยก่อนนี่ชอบใส่กางเกงลายสก๊อตกันกางเกงขาสั้นลายสก๊อตถูกๆอ่ะยางยืดอย่างนั้นน่ะ แม่ซื้อให้ใส่อย่างนั้นน่ะสมัยก่อนนะ ตุ๊กตาแกไม่ค่อยซื้อให้หรอกเออจอยซื้อเอง จอยไปเก็บข้าวโพดที่เขาเรียกข้าวโพดเลียเนาะ เขาหักไม่หมดอย่างเงี้ย เราก็ไปหาตามเก็บเอามาทุบมาทุบข้าวโพด เราเอามาทุบแล้วเอาไปขายจ้ะ นะ ได้เงินประมาณร้อยห้าสิบบาทนี่ถือว่าเยอะนะสมัยตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะก็ซื้อตุ๊กตาตุ๊กตาสมัยก่อนก็ตัวห้าบาทอย่างเงี้ยตุ๊กตายางที่แบบใส่ชุดไทยเพื่อนๆนะไม่มีพุงไม่มีผมใส่ชุดไทยอย่างเงี้ยนะนะตัวละห้าบาท ไม่มีตุ๊กตาจริงๆก็แบบขวดเหล้าอ่ะ ไปเก็บขวดเหล้าที่คนแก่ไม่ใช่คนแก่พ่อเรานี่แหละกินเหล้ากับเพื่อนฝูงแม่เราอย่างเงี้ยกินเหล้าอย่างเงี้ย ไปเก็บขวดเหล้าเอามาทำเป็นตุ๊กตาเมื่อนไปหาถุง มาทำผมให้เขาอะนะ เล่นไปทั่วอยู่ ไม่งั้นก็ไปหาไอ้ลูกไอ้ตาลนะเพื่อนๆที่ว่าเขาเอาขยำเอาเนื้อตาลไปทำขนมหมดแล้วอะ มันก็เหลือแต่เม็ดตาลมันมีมันมีคล้ายๆขนอยู่อะเออ เอามาทำจ้ะเหมือนกับหัวตุ๊กตาอย่างเดียวไม่มีตัว อร่อยเพื่อน เมนูถ้วยเดียวอย่างเงี้ยเห็นไหม โต๊ะอันเนี้ยตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อของแอนดี้นะเพื่อนๆนะสมัยรุ่นย่ากับปู่พ่อปู่พ่อแอนดี้ได้กันน่ะนะ เนี่ย มันก็เลยต้องมีด่างๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่มันสกปรกนะมันด่างเพื่อนๆมันด่างคือมันนานมาแล้ว มันห้าสิบกว่าปีแล้วอะเพื่อนๆ ตั้งแต่แอนดี้ยังไม่เกิดอะ จอยบอกตอนช่วงช่วงตอนที่ว่าพ่อแอนดี้เสียชีวิตอะ เขาก็ให้ไปเลือกเอาเลยจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อันไหนไม่เอาก็ทิ้งให้ charity shop อะบริจาคเงี้ยนั่นบริจาคก็ทิ้ง มีแต่ของดีๆ จอยก็เลยเอาเนี้ยมาจ้ะ นะ แอนดี้เขาก็ไม่อยากเอามาหรอกเขานั่นพอเอามาพอเดี๋ยวนี้ว่าดีใจรู้ว่าเมียเอามาแล้วมีประโยชน์อะดีใจอยู่จ้ะนะ พ่อแอนดี้ก็เสียพร้อมไล่เลี่ยกันกับแม่จอยจ้ะ พ่อแอนดี้เสียวันตรงกับวันเกิดจอยไงนะ แม่จอยก็มาเสียก่อนคริสต์มาสปีเดียวกันจ้ะ หลายปีแล้วจะสิบปีแล้วเพื่อนๆ นี่แหละ เพื่อนๆถึงไม่ค่อยเห็นจอยพูดถึงแม่ไง นะความคิดถึงมันมีกันทุกคนแหละเพื่อนๆแต่เราเลือกที่ไม่พูดถึงบ่อยๆไงพูดถึงบ่อยๆมันก็ทำให้เราแบบหดหู่ไง เลือกอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจ้ะ โหยหาแต่สิ่งเดิมๆมันกลับมาไม่ได้แล้วไง สักวันเราแค่คิดว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องไปเจอแม่เราอยู่ดีอะเนาะ ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันหรอกจ้ะ จะไปเร็วไปช้าแค่นั้นแหละ คิดในแง่นี้จอยคิดในแง่นี้นะ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะก็โหยหาแล้วกลัวไงกลัวแม่จะตายอย่างเงี้ย จะอยู่ยังไงอย่างเงี้ย พอโตขึ้นมามีลูกมีเต้าใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นานแล้วก็รู้สึกเบื่อแล้วไง รู้สึกปลงอ่ะ มันที่ทำงานจอยเขาเขาไม่ค่อยเขาอยากอยู่อายุถึงถึงหนึ่งร้อยกันนะเพื่อนๆนะจอยไม่อยากอยู่ถึงหนึ่งร้อยหรอก ทรมาน อยู่ถึงหนึ่งร้อยมีโรคภัยไข้เจ็บ รุมเร้านี่ไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ อืม ทรมานเปล่าๆ อยู่อย่างมากก็สักหกสิบกว่าๆอย่างเงี้ยเนาะอย่างสูงสุดก็แค่เจ็ดสิบพอ ช่วงนี้มาเห็นนั่งกินในนี้บ่อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไรเนาะแมงวันเยอะข้างนอก เยอะจริงๆจ้ะ ขนาดจอยนั่งกินในบ้านมันยังปีนเข้าในหน้าต่างได้เลยเพื่อนๆนะเปิดหน้าต่างที่เดียวมันปีนเข้ามา บินว่อนหัวเขียวเต็มบ้านจอยอยู่ โอเคยังไงเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ